ต่อหลอดไฟเข้าไปดูนะครับ หมุน ว่ามันจะติดไหมครับ ปรากฏว่า ปรากฏว่า ครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะผมจะมาทำการทดลองครับว่าแบตเตอรี่หนึ่งก้อนเนี้ยตัวนี้นะครับเทียม Li-ion เนี่ยครับ สามารถที่จะเปิดไฟ หลอดกลมดวงนี้ได้หรือเปล่านะครับ คือตัวนี้จะเป็นหลอด LED นะครับ ไปชมกันเลยครับ ครับอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดแรงดันที่ตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ว่ามีแรงดันเท่าไหร่นะครับนะครับในตัวนี้นะครับเป็นแคมมิเตอร์นะครับ ตั้งมาที่ย่านโวลต์มิเตอร์ครับ ดี ซี โวลต์นะครับอ่าหลังจากนั้นก็วัดขั้วนะครับ ตรงขั้วบวกมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ จะเป็นขั้วบวกนะครับ จับวัดได้เลยนะครับว่าแรงดันเท่าไหร่นะครับอ่าอยู่ประมาณ สามจุดเก้า โวลต์นะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการต่อตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ เข้ากับรางถ่านนะครับอ่าตัวนี้เข้านะครับ อ่าได้แล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อเข้ากับตัวหลอดนะครับ เป็นหลอด LED นะครับ ตัวนี้ว่ามันจะสว่างหรือไม่ครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับอันดับแรกนะครับ ก็ต้องถอดตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมขั้วไปยังตัวหลอด LED นะครับ ว้าว อ่า ตัวนี้นะครับ ก็ดูเปิดดูก่อนว่าตรงไหนขั้วบวก ส่วนมากตรงตรงนี้นะครับ ตรงกลางเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นขั้วบวก ส่วนขอบนอกนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นบวกนะครับ ลองต่อดูนะครับ วัดไฟดูนะครับว่ามีไฟออกมาไหมที่ขั้วหลอด อ่า สามจุดเก้า โวลต์นะครับ อ่า เดี๋ยวลอง ต่อหลอดไฟเข้าไปดูนะครับ หมุน ว่ามันจะติดไหมครับ ปรากฏว่า ปรากฏว่า ไม่ติดนะครับ ผมมีการเพิ่มอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าอุปกรณ์ Boost Converter นะครับ อุปกรณ์ตัวเพิ่มแรงดันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวทำหน้าที่แปลงแรงดันขึ้นนะครับ ก็เป็น boost แรงดันขึ้นนะครับ ก็เรียกอุปกรณ์ตัวนี้ว่า Boost Converter นะครับ เดี๋ยวเราจะต่อลงว่าถ่านหนึ่งก้อนเนี่ยสามารถที่จะทำให้หลอดไฟสว่างได้หรือเปล่าครับ หลอดดวงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ input นะครับ ตรงนี้ input ก็ไฟจากแบตเตอรี่เข้าแล้วนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็น output นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น output นะครับ อ่าเดี๋ยวต่อขั้วหลอดนะครับ กลางนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงกลางนี่เป็นบวกนะครับ บวกก็เป็นตรงนี้นะครับเพิ่มไม่ใช่สีเหลืองผมให้สีเหลืองเป็นบวกนะครับ อ่า ต่อไปอีกฝั่งนึงครับ ขาวนะครับ ผมให้เป็นลบนะครับ อ่า เสร็จแล้วครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วก็เอามาบัดกรีเข้ากับตรง output ของตัว Boost Converter นะครับ ตรงนี้บวกนะครับ ฝั่งนี้เป็นลบนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะทำการ ทดลองนะครับ ก็คือเดี๋ยววัดไฟดูก่อนนะครับ ยังไม่ต่อ ยังไม่ต่อหลอดเข้าไปนะครับ เอาที่คีบออกนะครับ ทีนี้ต้องสวิตช์ต้องเป็นศูนย์ก่อนนะครับ อ่า ผมจะใส่เข้าไปนะครับ เช็คขั้วว่าถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ ถ่านเข้าไปนะครับ Li-ion นะครับ หนึ่งก้อนนะครับ อ่า จากนั้นก็เปิดสวิตช์นะครับ แก๊ก วัดไฟดูนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ตัวหลอดนี้นะครับ สามารถทำงานได้ สิบสอง โวลต์ถึง แปดสิบห้า โวลต์นะครับ ก็ไม่แปลกนะครับที่มันไม่สามารถที่จะทำงานได้ที่แรงดัน สามจุดเก้า โวลต์นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาวัดดู output ของตัว boost หลังจาก boost นะครับ ว่ามันได้แรงดันเท่าไหร่นะครับ อ่า ผมปรับที่ สิบห้า โวลต์นะครับ ตรงนี้ได้ สิบห้า โวลต์ คือในวงจร boost ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถจะปรับได้ด้วยตัว วี อาร์ ตัวนี้นะครับ วี อาร์ ตัวนี้จะทำหน้าที่ ที่จะสามารถปรับระดับแรงดันได้นะครับ จะเพิ่มหรือลดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็ ผมตอนนี้ผมได้ทำการปรับมาที่ประมาณ สิบห้า โวลต์นะครับ เพื่อที่จะสามารถใช้กับหลอดตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูว่า มันจะสามารถ on หรือมันจะตัวหลอดไฟเนี่ยจะสามารถติดหรือไม่ติดนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ไฟ สิบห้า โวลต์นะครับ ตอนนี้ สิบห้า โวลต์ออกมาแล้วครับ ปิดหลอดก่อนครับ อ่า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะ on ได้ไหม ขันไปแล้วนะครับ หลอดไฟนะครับ อืม อย่างเงี้ยรอใหม่นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ เอาเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้ สว่างแล้วครับ ท่านผู้ชม โอ้โห เปิดสวิตช์ครับ โอ้โห สว่างมากเลยครับ ถ่านก้อนเดียวสามารถเปิดไฟหลอด LED ขนาด สิบสอง โวลต์ขึ้นไปได้นะครับ โอ้โห นะครับ ก็เป็นมันว่าคือถ่านหนึ่งก้อนนี้ก็สามารถที่จะเปิดไฟกับหลอด LED ดวงนี้ได้ครับ ซึ่งมีการทำงานอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงแปดสิบห้า โวลต์นั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะประยุกต์ใช้งานได้หลายๆด้านนะครับ กับวงจร Boost Converter นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ทำให้เห็นได้ว่าถ่านหนึ่งก้อนเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้หลอดไฟของเรานะครับ สว่างได้นะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ตามที่นาก็ได้นะครับ ก็คือสามารถอ่านหนังสือได้ครับ แค่ถ่านก้อนเดียวนะครับ อ๋อ สว่างมากครับผมจะลองปิดไฟดูนะครับว่ามันจะสว่างแค่ไหนครับ มืดแล้วครับมืดแล้วครับท่านผู้ชม จะโชว์แสนยานุภาพของหลอดไฟนะครับ one two three start โอ้โห สว่างมากเลยครับ แบตเตอรี่นะครับลิเธียมไอออนหนึ่งก้อนนะครับ สามารถที่จะทำให้หลอดสว่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดลองดูว่าหลอดนะครับ ที่เปิดสว่างเนี่ยสามารถที่จะอ่านหนังสือได้ไหมครับ ลองดูนะครับหนึ่ง สอง สามไป ว้าว โอ้โหนะครับ ดูยังชัดเจนเลยนะครับ อ่านได้นะครับ หนังสือนะครับ สบายๆเลยนะครับ โอ้โห ชัดเจนเลยนะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ ในที่ที่ไม่มีไฟฟ้าแล้วก็สามารถอ่านหนังสือได้นะครับ โอ้นะครับ สว่างมากครับ แค่ถ่านก้อนเดียวนะครับผมอ่า ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจกันนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามในช่องผมด้วยนะครับ กับช่อง EE idea นะครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ เอ้า บ๊ายบายครับ